ใหญ่ในค่ำคืนวันนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับต้องขอขอบพระคุณครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับคุณสมนึกพรหมเขียว ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาคุณไพเจนมากสุวรรณท่านนายกสมาคมกีฬาจังหวัดสงขลาคุณประสงค์บริลักษ์ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขต 4นะครับคุณชนพัฒน์นาคสัว ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสงขลาเขต 3คุณสมยศพลายด้วง ท่านในอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาคุณปรเมศเฮงสวัสดิ์ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล KRADANG-NGA ครับคุณณัฐวุฒิแสงสีคำ รวมถึงท่านที่ปรึกษาผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยครับคุณสมพรชัยสงครามขอบคุณท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยครับดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติดร.สุปราณีคุปตาสาและท่านนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยครับคุณสมชาติเจริญวัชรวิทย์ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มจะเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับมีเตะขานะครับต่อยท้องต่อยหน้าตีใหญ่นะครับแต่ว่าโอ้โหไม่ตกใจเลยนะครับเพชรเดชนี่นิ่งเหลือเกิน ทางตีใหญ่เองก็เคยพลาดท่าพ่ายให้กับเดชเพชรนะครับ คู่แฝดของเพชรเดชมาแล้วนะครับ
ไม่เคยเจอกับเพชรเดชนะครับเคยเจอกับเดชเพชรหลายคนก็อาจจะมาคุณเอาโดนหมัดมาหน้าสะบัดไปเหมือนกันครับเพชรเดช แข้งซ้ายดีสกัดไว้ก่อนครับตีใหญ่นี่ก็เกร็งกำปั้นขวาแน่นครับรอจะบวก
โอ้ยโอ้ยนี่ครับ มานี่แหละครับโอ้โหต่างฝ่ายต่างเก่งกำปั้น โอ้ยนี่ครับ มาตอนนี้เป็นตีใหญ่ครับรุ่นพี่จากโคราชมาตอนนี้ลงทุนไปก่อนครับยัดเข่าขวาไปมาเพชรเดชคืนมาด้วยแข้งซ้ายหน้านี่ครับ โอ้โหทั้งคู่นี่ไม่มีใครถอยเลยนะครับขยับขยับแตะแตะแล้วก็ นี่ครับเสียบไปตีใหญ่โอ้ยเพชรเดชเสียบคืนนี่ครับลูกนี้ทำได้ดีครับเพชรเดช
โอ้โหมาเกี่ยวได้นี่เททิ้งเลยนะครับดูว่าจะเร็วกว่านะครับมวยขวาครับเพชรเดชแต่ว่าสายหน้านี่โอ้โหออกจากจ้านนะครับแม่นเหลือเกินมาดูว่าตีใหญ่ก็พยายามจะเบียดนะครับเจาะยางต่อยหมัดเพชรเดชนี่นะครับซ้าย คอยสกัดเอาไว้ดูว่าจะมั่นใจแล้วครับมาถึงตอนนี้
จดเท้านี่ยืนกันใกล้เลยนะครับ ทั้งเพชรเดชกับตีใหญ่ครับออกอาวุธกันตะลุบตุบตับครับเสียงดังฟังชัดหมัดขวาจิ้มไปก่อนครับ ตีใหญ่ก็ หาเรื่องไปเรื่อยครับประเภทแบบมายิ่งเจ็บแกยิ่งเดินมาเตะหลุดโอ้โหเตรียมที่จะสวนเหมือนกันครับเพชรเดช
<laughs> นี่ครับโดนถีบเสียจังหวะไปนิดนึง ปลายยก3แล้วครับสายหน้าเพชรเดชประสานแข้งกันเลยครับตอนนี้ ขยับเดิน นี่ครับว่าหมดยกที่3พับความมันกันแป๊บหนึ่งครับ แน่นขนาดเลยครับมารับชมการแข่งขันมวยไทยอาชีพศึกมาตุภูมิมวยไทยครับนัดใหญ่เลยครับเป็นการร่วมมือกันของสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยร่วมกับกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติและทางจังหวัดสงขลานะครับนี่ครับตามกันต่อเลยครับพี่อาลียก 4
เอา ดูว่าจะเป็นงานหนักแล้วนะครับของตีใหญ่คะแนนนี้ตามอยู่2แต้มนะครับก็พยายามต้องบวกหมัดแล้วนะครับต้องมีหมัดมีศอกขยับเข้าไปโอ้แต่ว่าดูวงในดูจังหวะการจับการหมุนตีนะครับโอ้ยังทำได้ดีแล้วครับเพชรเดชมาดูว่าตีใหญ่นี่จะเร่งได้ขนาดไหนเท่านั้นเลยครับ
มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดเลยนะครับตีใหญ่เพราะว่าคะแนนตามอยู่2คะแนนครับ เพชรเดชก็ ใช้ฝีมืออามานี่แหละครับ เกี่ยวแล้วก็หักเททิ้งไป แต่เชื่อว่ามวยอย่างตีใหญ่ทีเด็ด99นี่ไม่ว่าจะเป็นรองขนาดไหนก็สามารถจะพลิกเกมได้นะครับ หมัดอันตรายศอกน่ากลัวครับเขี่ยล่างแข้งซ้ายหมัดมายังโดนบริเวณกาดด้านซ้ายของเพชรเดชนะครับ ไล่ตัดเวทีครับ เจาะยางต่อยหมัดมาแต่ว่าสวนด้วยหมัดตรงเลยครับ
นี่แหละครับอย่างที่บอกว่ายังประมาทไม่ได้นะครับยังมาแรงๆหนักๆทุกลูกเหมือนกันนะครับตีใหญ่ขยับเข้าไปดูเพชรเดชกาดไม่ตกนะครับโอ้เรียกว่ามีแข้งซ้ายวนออกซ้ายออกขวามาชกในเกมตั้งรับแล้วครับมาถึงตอนนี้
วันนี้ตีนซ้ายหน้าของเพชรเดชครับ ก็ถือว่าทำงานได้ดีครับ ออกมากกว่าตีนขวาด้วยครับ ตีใหญ่โดนแล้วก็ ไม่สะเทือนอยู่แล้วครับ ชนเข้าไปครับมา เจอถีบทำลายจังหวะไว้ครับ แข้งขวาไปครับของเพชรเดช มาซ้าย กว่าจะเข้าไปต่อยหมัดได้ก็ จะโดนเนี่ยครับจะโดนแข้งไปก่อนนะครับตีใหญ่ วันนี้มาใช้ใน เกมตั้งรับนะครับฝีมือ ขยับยุกยิกยุกยิกมา ทำท่าจะปวดหัวไปเหมือนกันนะครับ
โอ้โหเตะเจาะยางไปเรื่อยนะครับมันจะสะสมไปเรื่อยๆเหมือนกันเลยครับนี่ครับโอ้โหดูว่าจะเน้นด้วยมีเตะเจาะยางแล้วก็สายหน้านี่คอยสกัดเอาไว้ตีใหญ่ก็ไม่สนไม่อยากจะเดินบวกเหมือนกันแต่ว่ายังเข้าไม่ถึงตัวเลยครับชักจะโมโหแล้วครับเดินเร็วขึ้นเบียดเข้าไปโอ้ยสับศอกเอาอย่างไรก็ดีนะครับยังประมาทไม่ได้เลยนะครับเพชรเดชอาวุธของตีใหญ่นี่แรงทุกลูกนะครับทั้งหมัดทั้งศอกครับ
เชื่อว่าคู่นี้นี่ผิดคาดใครหลายๆคนครับ แฟนมวยที่ติดตาม รายการมวยประจำก็น่าจะเห็นสไตล์ของทั้งคู่ครับส่วนใหญ่จะชกไม่ค่อยครบ5ยกครับ คิดว่าคู่นี้นี่อาจจะเป็นเกมสั้นครับ แต่ว่าเดินทางมาถึงในช่วงปลายยกที่4ครับยังเข้าไม่ถึงตัวครับตีใหญ่หมดยก4ครับพักแป๊บเดียวครับ
ฝ่ายแดง เพชรเดช ต้องมีนับมีน็อกอย่างเดียวแล้วนะครับตีใหญ่พยายามจะเร่งในช่วงพักยกนี่มนใต้ตักเมธีนะครับบอกให้เดินให้เร็วนะครับเบียดเข้าไปเรื่อยๆออกหมัดเยอะๆครับ
เขาบอกว่ากำปั้นไม่มีรูครับขอให้โดนครับตีใหญ่นับน็อกเท่านั้นครับแต่ว่ากว่าจะเข้าไปต่อยแม่ตีนซ้ายหน้า แฝดจากสุราษฎร์วันนี้ก็ถือว่าทำงานได้ตลอดครับ แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์รายการมวยดีๆครับ ศึกดาวรุ่ง PETCHYINDEE จิมมี่วาดี้บวกกิจปากพยูนครับอาทิตย์ที่ 14 มกราคมครับที่สนามกีฬากลางอำเภอปากพยูนนะครับ พี่น้องแฟนหมัดมวยภาคใต้นะครับก็ไปรับชมกันได้ครับ20 คู่มวยดาวรุ่งครับในแดนใต้ครับในศึกดาวรุ่ง PETCHYINDEE นะครับบวกจิมมี่วาดี้บวกกิจปากพยูนครับ พี่ฉิวสบายย้อยย้ำเลยครับมวยชุดนี้แหละครับจะเป็นกำลังหลักของในสายศึกของ PETCHYINDEE อนาคตอันใกล้นะครับอาทิตย์ที่ 14 มกราคมครับไปเจอกันที่สนามกีฬากลางอำเภอปากพยูนครับ
นี่ครับ ว่ายกสุดท้ายแล้วครับมาผ่านมาครึ่งยกมาตอนนี้ก็เป็นตีใหญ่ครับตีใหญ่รุ่นพี่ นี่ครับมากำปั้นมาแตะแตะซ้ายแตะซ้ายแล้วขวารอดูครับแต่ว่าเพชรเดช มาประมาทไม่ได้เลยนะครับมาตอนนี้เหมือนจะคะแนนออกนำไปเล็กน้อยแล้วครับฝ่ายแดงโอ้โหตีใหญ่มาตอนนี้ลุกไล่หาจังหวะอยู่นะครับ นี่ครับโอ้โหเควียงกับปั้นขวาไปแต่ว่ายังไม่ถึงครับ
เรียกว่าหมัดขวานี่มานี่ทิ้งทั้งตัวเลยนะครับเพชรเดชเองก็ออกซ้ายออกขวาไม่ประมาทมีลูกถีบวันนี้ถือว่าทำงานได้ดีนะครับหมัดหน้านี่ก็รบกวนเอาไว้นะครับแย่ทำลายจังหวะไปเรื่อย แล้วก็มาชกในเกมตั้งรับปล่อยให้ตีใหญ่นี่ก็พยายามจะบวกเหมือนกันแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับมาถึงตอนนี้
อึดอัดเหมือนกันนะครับตีใหญ่ แก้ตีนซ้ายหน้าไม่ได้ครับวันนี้ เก่งกำปั้นก็จริงครับแต่ว่าพอโดนเตะไปที่ท่อนแขนด้านขวาย้ำไปที่แผลเดิมบ่อยๆนี่แหมมันก็ ทำให้พละกำลังที่มันมี 100% มันอาจจะลดลงไปครับ เดี๋ยวจบคู่นี้คู่ต่อไปเป็นคู่เอกนำรายการของเราแล้วนะครับ คมตักออัจฉริยะเจอกับธนูเพชรวสังประภัยครับในพิกัดน้ำหนัก132 ปอนด์ แล้วก็ย้ำกับแฟนมวยนะครับ พอจบถ่ายทอดทาง True for You แล้วก็ยังมีอีกหลายคู่นะครับ มีไลฟ์สดผ่านทาง Facebook Fanpage ครับ แฟนเพจมวยเด็ด789นะครับแล้วก็แฟนเพจของ กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติด้วยนะครับก็สามารถรับชมกันได้ครับวันนี้มวยดีมวยคุณภาพส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ เสียงระฆังยกสุดท้ายมาแล้วครับ เดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ พอตัดสินเสร็จแล้วคู่ต่อไปก็เป็นคู่เอกแล้วนะครับ น่าสนใจมากๆครับคมปตักกับธนูเพชรอีกรอบหนึ่ง
เอาละครับเดี๋ยวมาดูการประกาศคะแนนนะครับ จากพิธีกรครับ
สำหรับผู้ชนะคู่รองของเรานะครับ ได้แก่นักสู้มุมแดงครับ เพชรเดชมวยเด็ด789ครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนตีใหญ่ทีเด็ด99ไปนะครับ ก็ถือว่าสู้กันได้สนุกตื่นเต้นเร้าใจตลอด5ยกเลยครับ ยินดีกับเพชรเดชด้วยนะครับ ในช่วงนี้เราพักกันก่อนแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวกลับมารับชมความมันของคู่เอกคมตักกับธนูเพชรครับ